ตอนที่ 3 เริ่มต้นขึ้นด้วยการฝึกฝนที่เข้มข้น ภายใต้การนำของครูฝึกไนโตะ เขาอธิบายกฎของบททดสอบที่เรียกว่าปีศาจแท็ก ซึ่งผู้เข้าร่วมจะต้องกลับมาที่โรงเรียนภายใน1ชั่วโมง โดยไม่ถูกไนโตะจับได้ และต้องนำลูกบอลเลือด1ใน2ลูกที่ไนโตะโยนเข้าไปในป่ากลับมาด้วย ผู้ที่ล้มเหลวจะถูกไล่ออก และไนโตะยังเน้นย้ำว่านักเรียนสามารถเสียชีวิตได้ในระหว่างการต่อสู้และการฝึกฝนนี้ เพราะหลังจากสำเร็จการศึกษา พวกเขาจะต้องต่อสู้กับองค์กรโมโมทารุโดยเดิมพันด้วยชีวิต ไนโตะระบุว่าจะไม่ใช้พลังเลือดปีศาจเต็มที่ แต่หากนักเรียนคลุ้มคลั่ง เขาจะใช้เลือดของเขาเข้าช่วย จินหนึ่งในนักเรียนได้ท้าทายไนโตะ โดยกล่าวว่าหากเขาสามารถเอาชนะไนโตะได้ เขาจะสำเร็จการศึกษาทันที และสามารถเลือกหน่วยที่จะเข้าร่วมได้ การแบ่งกลุ่มและความขัดแย้งของชิกิ นักเรียนถูกแบ่งออกเป็น 3 กลุ่ม กลุ่มแรกประกอบด้วยโฮมาเระ ชิกิ และจิน โดยที่จินและชิกิมีความสัมพันธ์ที่ไม่ลงรอยกันอย่างชัดเจน กลุ่มที่ 2 คือ อิคาริ จูจิ คิซามิ โรคุโร่ และคุยนะ ในขณะที่ชิกิแสดงความไม่เต็มใจที่จะร่วมทีมกับจิน ทำให้เกิดการโต้เถียงอย่างรุนแรงที่จินดูถูกชิกิ จุดเริ่มต้นของการต่อสู้และการแทรกแซงของโฮมาเระ เมื่อบททดสอบเริ่มต้นขึ้น ชิกิและจินก็ปะทะกันทันที ทิ้งโฮมาเระไว้ข้างหลัง จินซึ่งมีเป้าหมายที่จะเข้าร่วมหน่วยเฉพาะ และเผชิญหน้ากับใครบางคน ได้เผยบาดแผลที่ปากของเขา และเปิดใช้งานพลังเลือด เปลี่ยนแขนของเขาให้กลายเป็นอาวุธคล้ายเสื้อ ชิกิประหลาดใจกับความสามารถของจิน ในการแสดงพลังเลือดออกมาได้อย่างง่ายดาย และพยายามทำเช่นเดียวกันแต่ไม่สำเร็จ ชิกิถูกกระตุ้นโดยการตายของพ่อ และต้องการล้างแค้นให้เขา เขาปฏิเสธที่จะวิ่งหนี และพยายามเรียกอาวุธเลือดของตนเองออกมาอีกครั้ง แต่ก็ล้มเหลว ในระหว่างการต่อสู้ ชิกิตระหนักว่าอาวุธเลือดของจิน และพลังเลือดของไนโตะมีรูปร่างที่แตกต่างกัน ซึ่งบ่งบอกถึงความหมายที่ลึกซึ้งกว่าเบื้องหลังการควบคุมเลือด โฮมาเระพยายามเข้าแทรกแซงเพื่อหยุดการต่อสู้ แต่กลับถูกโจมตีเมื่อจินเข้าจู่โจม ชิกิปกป้องเธอทำให้เขาได้รับบาดเจ็บและเลือดออก เมื่อเห็นชิกิบาดเจ็บ โฮมาเระก็ตกใจมาก และขอโทษซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซึ่งกระตุ้นให้สิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่คล้ายปีศาจที่ทำมาจากเลือดผุดขึ้นมาจากตัวเธอ ความเข้าใจเกี่ยวกับอาวุธเลือดและการปลุกพลังของชิกิ ไนโตะซึ่งเฝ้าสังเกตการอยู่ห่างๆกับอาจารย์ผู้ใหญ่ ได้พูดคุยถึงความโหดร้ายของการฝึกฝน อาจารย์ผู้ใหญ่คร่ำครวญถึงปีศาจหนุ่มจำนวนมากที่เสียชีวิตไปโดยไม่เข้าใจว่าทำไม แต่ไนโตะเชื่อว่ามีเพียงความแข็งแกร่งเท่านั้นที่สำคัญ กลับมาในป่าง ชิกิและจินต้องต่อสู้กับสัตว์ประหลาดเลือดขนาดมหึมา อาวุธเลือดของจินทำได้เพียงแค่ตัด ในขณะที่โฮมาเระซึ่งรู้สึกผิดอย่างท่วมท้นก็ล้มลง ชิกิตระหนักว่าโฮมาเระกำลังเสียเลือดมาก และพยายามช่วยเธอ แต่สัตว์ประหลาดกลับโอบกอดเธอไว้ราวกับมีเจตนาของตนเองและโจมตีทุกคน ชิกิเร่งให้โฮมาเระหยุดโดยเตือนถึงอันตรายที่เธอกำลังเผชิญอยู่ ไนโตะสังเกตว่าพลังงานอันแข็งแกร่งที่แผ่ออกมาจากป่าคือคำสาปเลือดของโฮมาเระ และสงสัยว่านักเรียนจะรอดได้อย่างไร ชิกิพยายามอย่างสุดความสามารถที่จะแสดงอาวุธเลือดของเขาออกมา ได้แรงบันดาลใจจากความคิดที่ว่าคำสาปเลือดสะท้อนถึงจินตนาการ รสนิยม ความชอบและประสบการณ์ของแต่ละคน เขานึกถึงห้องของเขาที่เต็มไปด้วยอาวุธและจินตนาการว่ามีปืนปรากฏขึ้น ซึ่งก็สำเร็จ เขาได้สร้างปืนจากเลือดของเขาเอง จุดสูงสุดและการเปลี่ยนแปลงของพลัง สัตว์ประหลาดเลือดเข้าโจมตีชิกิ แต่เขาหลบหลีกและยิงปืนของเขาทำลายสัตว์ประหลาดลงในพริบตาเดียว ไนโตะและจินต่างตกตะลึงกับการแสดงพลังนี้ ไนโตะอธิบายว่าการควบคุมเลือดในหลายรูปแบบพร้อมกันเป็นเทคนิคขั้นสูง ซึ่งบ่งบอกถึงทักษะและประสบการณ์ที่เหนือกว่าจิน เขายังอธิบายเพิ่มเติมว่า เลือดปีศาจสามารถเปลี่ยนรูปร่างและความแข็งได้ตามจินตนาการ ซึ่งสะท้อนถึงบาดแผลภายใน รสนิยม ความชอบ และประสบการณ์ของผู้สร้าง ความสามารถในการสร้างอาวุธเลือดที่หลากหลายเช่นนี้เรียกว่าการปลดปล่อยเลือด หรือ blood release